สำหรับคนที่ถามว่าร้าน Skyphone อยู่ตรงไหนนะคะ ร้าน Skyphone นะคะ นี่บิ๊กคิงนะคะ ขวามือเป็นบิ๊กคิงนะคะบิ๊กคิงนะคะ ซ้ายมือเป็นบิ๊กซีเอ็กต้าบางใหญ่นะคะบิ๊กซีเอ็กต้าบางใหญ่แล้วก็เลี้ยวเข้าไปตรงนี้ค่ะ ที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถ เลี้ยวเข้าไปซ้ายมือนี่ค่ะไปจอดรถด้านในนะคะ ด้านในนะคะ แล้วก็เดินออกมาค่ะ เดินออกมา เดินไปทางขวานะคะ ทางขวานะคะนี่นะคะ เดินไปทางขวานะคะ เดินไปทางขวามือนะคะนี่นะคะ ตามเจ๊มาเลยค่ะ ถ้ามาจากบิ๊กซีนะคะ จะเป็นซอยสุดท้ายนะคะ เดินเข้ามานะคะ นี่นะคะ แล้วก็ไปซอยสุดท้ายนี่ค่ะ เดินตรงเข้าไปเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะ ร้าน Skyphone บางใหญ่นะคะ สังเกตจุดสังเกตนะคะ พนักงานจะใส่เสื้อสีฟ้าทุกคนนะทุกคนนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์